ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายราชศักดิ์ เยอะรัม สถิติจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร
Broken bone,
เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่
broken heart, where can I
หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
A little lonely,
ประจำเดือนพฤศจิกายนณ โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์
much afraid,
บ้านวังน้ำขาว หมู่ที่ สาม
where am I befriended?
ตำบลดงหม้อทองใต้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นำกิจกรรมของหน่วยงานออกไปประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
Body's tired,
พร้อมให้บริการประชาชน
feeling faint,
โดยสำนักงาน สถิติจังหวัดสกลนครได้ร่วมออกบูธจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน
where can I
และสำรวจความพึงพอใจของผู้มาร่วมงาน
Eyes are red,
เพื่อรับทราบถึงความคิดเห็น ปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ในการนี้
someone stop this sound.
นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการจัดกิจกรรม
Here I learn to rest, only in stillness. Gently I am formed anew, only in nearness.